ใส่เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob หัวใจฉันหยุดโอ้โอ้มันเท่ที่สุด ใครๆก็ใส่ I'm Noob เป็นเสื้อตัวตึงทุกคนต้องหลบให้ noob โอ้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 
เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ของแท้ซื้อได้ที่ร้าน Vibeon เท่านั้น ขายอยู่ที่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ร้านอื่นของปลอมนะฮะ อ๋ออีเวนต์มา Candy Aurora อาทิตย์นี้มาแปลกครับ อัปเดตเมื่อคืนวันศุกร์นะฮะ วันนี้วันเสาร์ มีเครื่องมาใหม่ตรงนี้คือเครื่องอะไร เหมือนเป็นเครื่องหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง Collect Zone คือที่เก็บหรือยังไง Bubblegum Machine 0เต็ม10นี่คือที่เก็บ Fill Bubblegum อ๋อ แสดงว่าจะมี Bubblegum มาหรือเปล่า อันนี้คือ candy boost เซิร์ฟแน่นอนอะยังอยู่ 249 1,000 Robux เหมือนเดิม เต็มแล้วเหมือนเดิม แล้วก็มี lucky block เหมือนเดิมเหมือนกัน 3,000 Robux เหมือนเดิม ไม่เปิดแล้ว เปลืองเปลือง ไหนอะ bubblegum 129 Robux ถ้าเติมอะลองเติมดูนะ เติมปุ๊บ เครื่องทำงาน 10 นาที เป็นอีเวนต์ทำงาน 10 นาทีแล้วเป็นยังไง คือยังไง เราต้องเหยียบเหรอ เราต้องเหยียบใช่ไหมเหยียบ ไม่ใช่ โอ้ ตัวหายากก็ไม่มาเลยครับ ผมว่าเขา nerf จริงๆนะ เออตัวใหม่ เจ้านกอันนี้นี่ นกสอนภาษาไม่ใช่เหรอ กลายเป็นอะโวคาโดอ่ะเก็บมาเก็บมาเก็บมา เก็บมา
Avocadini Guffo.
อะโวคาดินิกูโฟ <laughs> มันเติมไปแล้ว แล้วก็ คือยังไง หรือว่าต้องเก็บก่อนที่จะเดินมาตรงนี้ ไม่น่าจะเกี่ยวมั้ง โอ้อ๋อ ใส่โปรแกรมให้นี่ไง คือเลือกดึงขึ้นไปเหรอ ไปลบก่อนไปลบก่อนแป๊บหนึ่งเจ้านกเมื่อกี้ thank you เก็บ index ไป ตอนนี้ต้องเริ่มเก็บแล้วฮะ ต้องเริ่มเก็บเรื่อยๆ อันนี้คือ bubblegum นะฮะ เจ้ากบ เป็นโกด้วย เป็น bubblegum ด้วย แล้ว candy ก็เป็น bubblegum ได้ใช่ไหม ตัวหายากไม่มาเลยอะจริงๆนะ เป็นเพราะว่าอะไรเนี่ย ตั้งแต่เมื่อวานซืนแล้วนะ ตัวหายากไม่เจอเลยครับ เจอน้อยมาก ดูสิ index มีอะไรอีกบ้าง มีมาใหม่อีกแล้ว Brainrot God secret ตัวนี้ยังไม่เจอนะครับ ไปเจอใน mod อันนี้มาใหม่ เครื่องบินอีกแล้ว แสดงว่าอันนี้คือเขาเลือกใช่ไหม เลือกใส่ bubblegum จะมีหมากฝรั่งที่หัว แล้วก็ขึ้นเป็น bubblegum ตรงนี้
Pipi.
เก็บมาเก็บมา อ่าฮะ ก็คือเป็น bubblegum
Ta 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 sahur.
ตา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 ซาฮูระ candy ยังมีแยกให้แต่ bubblegum ไม่มีแยก แล้วจะเก็บทำไมถ้าอย่างนั้น ไม่เก็บดีกว่า นึกว่ามีแยกให้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึง <laughs> กำลังกินน้ำอยู่สตรอเบอรี่นี่ฟลามิโกลินี่
Strawberrelli Flamingelli.
สตรอเบอรี่ฟามิเจลลี่ฟลามิงโก้ฮะฟลามิงโก้สตรอเบอรี่เป็น candy ใช่ไหมไม่ได้เป็น candy เป็นสตรอเบอรี่ ก็เลยเป็นสีนี้ น่ารักน่ารัก ระดับ Legendary นะฮะตัวใหม่ โอเคฟลามิงโก้มา ตัวช้างมา candy นี่คือ candy ไม่เก็บแล้วนะ candy ไม่ใช่ candy bubblegum เหลืออีก5 นาที ก็คือเป็นตัวคูณเงินใช่ไหม โดนดึงไป ใส่ bubblegum ให้ เงินเพิ่มเท่าไหร่ อันนี้40ใส่ bubblegum เข้าไปเป็น160เลยเหรอ4 4 16โอ้4เท่า เงินเพิ่มขึ้น4เท่าโอ้ lucky block มาใส่ bubblegum ไหม ใส่ไหม ไม่ใส่มา Brainrot God lucky block 15 นาทีนะฮะ
Lucky Block.
รอ15 นาที Brainrot God อ๋อขาดตัวนี้ที่เป็นร่างปกติ เมื่อวันซืนไม่เจอ secret เลยนะครับ นั่งรอตั้งนาน รอนอกรอบด้วยนะ secret ไม่ออกสักตัวหนึ่งวันนี้จะมาไหม เครื่อง candy ก็ไม่จำเป็นนะถ้าเกิดไม่มี index ให้เก็บ เพราะว่าเป็นตัวคูณเงินแค่นั้น
Giraffa Celestre.
จิราฟาเซเลเตรอีกแล้ว จิราฟาเซเลเตรเป็น diamond อ่ะเครื่องจะหมดแล้ว แล้วเติมยังไง เติม bubblegum ยังไง อ๋อต้องไปขโมยมาเหรอ ต้องหยิบจากบ้านเพื่อนเอามาใส่ น่าจะอย่างนั้น ถ้าเกิดใส่ด้วย Robux คือ120กว่า Robux แล้วเครื่อง bubblegum ก็คือคล้ายๆกับตรงนี้นี่แหละ เป็นการสุ่มเหมือนกัน สุ่มจับแต่ละตัวให้กลายเป็น bubblegum แบบนี้ หมดแล้วตัวสุดท้าย mythic mythic มีหมดแล้วฮะ ไม่ต้องเก็บแล้ว สวยดีแฮะตัวนี้ สีชมพูหวานแหววเลย เจ้าม้า เก็บดีไหมอ่ะเก็บมาเก็บมาเก็บมา
Cavallo virtuoso.
เจ้าม้าเปียโน เรียบร้อยหมดแล้วครับ candy โอ้ diamond diamond ฟลามิงโก้
Strawberrelli Flamingelli.
เปิดเครื่องไว้แล้วกันเผื่อตัวหายากมา เผื่อ Brainrot God มานะฮะ จะได้ติด bubblegum ส่วน candy ก็ต้องรอเหมือนเดิมใช่ไหม1 ชั่วโมง จนเครื่องจะหมดเวลาแล้วนะฮะ2 นาที ไม่มีตัวหายากมาเลยครับ มันเข้มขึ้นจริงๆนะเกมนี้ มันหายากเกิน ตัวหายากๆมาแบบ boost เซิร์ฟแล้วด้วยนะ คือมายากเกินไปอ่ะ boost เซิร์ฟก็จะหมดแล้ว เครื่อง bubblegum ก็จะหมดแล้ว ไม่เจอเลยครับ Brainrot God ก็ไม่มาฮะ morph เป็นอะไรได้บ้างอ่ะอ๋อ <laughs> ผมกลายเป็นบัลเล่ครับบัลเลริน่าคาปูชิโน่อ๋อเอาไว้เนียนอย่างนี้เหรอ เนียนเดินอย่างเงี้ยเดินไปเดินไป กลายร่างได้ แล้วคืนร่างยังไง เดี๋ยวนะ อ๋อมี cooldown โอเค ขอ secret สักตัวเหอะ ไม่เจอเลย secret ช่วงนี้ โอ้โห พี่จะเค็มไปไหน boost มาได้อีก15 นาทีนะฮะ เป็น20 นาที แล้วก็เพิ่มอันนี้ไปด้วย เครื่อง bubble gum ไป เพิ่มไป อ้อลืม Brainrot God ตรงนี้ ได้ยัง ได้แล้ว ไปเจ้าหมึก thank you Brainrot God นะฮะ อ๋อ ไปเลย <laughs> บอกว่าอยากได้เจ้าออก้า เจ้าออก้า ออก้าร่างปกติ ซีบาซูบาซีบาลินี ตัวนี้ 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 ลืมไป นี่ตัวนี้ฮะ ได้มาแล้ว อยู่ใน lucky block ด้วย ออกมาแบบปกติด้วย ได้ทั้งสองอย่าง แต่เห็นไหมฮะ mythic 3ตัวใหม่ แทบไม่เจอเดินมาตรงนี้เลยอะ ขนาดแค่ mythic นะ ออกมาแบบนี้ได้ แต่ไม่มาเลยครับ โอ้ เค็มมาก เนี่ย คือซื้อตรงนี้ก็ได้ ตัวเดียวกันเหมือนกันเลย แต่ว่าตัวปกติไม่เดินมาเลย ทั้งที่เป็นแค่ mythic ไม่ได้เป็น Brainrot God ยังมายากเลยฮะ ไปแพนด้า
Pandaccini bananini.
40 แล้ว diamond ขาดอีก23ครับ คือยังไงก็ไม่เต็มหรอกเพราะว่า ไม่น่าจะเจอพวกนี้ที่เป็น diamond <laughs> ยากเกิน แค่เดินออกมายังยากเลย
Tralalelo tralala.
โอ้โห ตราละเลียวตราละลาเป็น diamond ด้วยฮะ boost เซิร์ฟหมดพอดี ตัวสุดท้ายที่มา <sighs> อ่ะ ลองเปลี่ยน ลอง re เซิร์ฟดู ลอง re เซิร์ฟดู อ่ะ boost สักขั้นหนึ่งแล้วกัน 15 นาที มันน่าจะมีตัวเร่ง speed นะ เหมือนในแบบอื่นอะเร่ง speed เพิ่มการ spawn 2 เท่า แต่ไม่มีอะไรเลย มีแต่ความว่างเปล่า เอ๊ะ โต๊ะช้าง เดี๋ยวนะทำไมมีนาฬิกาด้วยเมื่อกี้ นี่ไงนาฬิกา คืออะไร เดี๋ยวนะเจ้าช้าง เจ้าช้างมานี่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 
Liri li lari là.
ดูซิดูซิอ๋อมีอยู่แล้ว อ๋อโอเคครับ <laughs> เห็นตอนเดินไม่มีไง ทำไมมาอยู่ในบ้านถึงมี โอเค โอ้โห secret ครับผม secret ที่ หายไป เปลี่ยนเซิร์ฟมาเจอแค่ยีราฟตัวเดียว Brainrot God นะครับ ตัวอื่นไม่เจอเลย secret ไม่มีเลยครับ2 วันแล้วนะฮะที่เข้ามาเล่นไม่เจอ secret เนี่ย นอกจากอันนี้ secret ที่เสียตังค์ ได้แต่ตัวนี้ โอ้โห เขา nerf แน่ๆ ช่วงแรกไม่ได้เป็นอย่างนี้ ช่วงแรกยังเล่นได้อยู่ หลังๆ คือยากเกิน อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่ใน mod นะครับ <laughs>